I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจ้าของทีมลิเวอร์พูลขี้เหนียวจริงๆหรอ แค่ 30 ล้านทำไมไม่จ่ายให้มันจบๆไปซะแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายๆคนอาจจะบ่นกันแบบนั้นนะครับ นี่เป็นตลาดการซื้อขายนักเตะที่อาจจะทำให้แฟนๆหงแดงหงุดหงิดจากการที่พวกเขาทำได้แค่เหลียวดูเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้และอีกหลายๆทีมซื้อแข้งใหม่กันจ้าละวันแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ได้ดานนี่ฟานเดเบกมาเรียบร้อยแล้ว ในทางกลับกันลิเวอร์พูลกลับมีแค่ตัว no name อย่างคอสตาสซามิกาสเข้ามาเพียงแค่คนเดียว ผลจากการอุ่นเครื่องเสมอเรดบูลซัลซ์บวร์กและแพ้จุดโทษอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ ก็ทำให้ความกังวลเหล่านี้เพิ่มขึ้นไปอีกโดยเฉพาะในดีลของติอาโก อาคันโตราที่ไม่ได้บทสรุปเสียที มันจะมีคำถามเกิดขึ้นมาบ้างนะครับว่าทำไมเงินแค่30 ล้านลิเวอร์พูลไม่จ่ายให้มันจบๆไปซะเพราะมันไม่ใช่แค่ค่าตัวที่แพงมากมายอะไรเลย เพราะมันไม่ใช่ค่าตัวที่แพงมากมายอะไรเลยถึงแม้ว่านักเตะจะกำลังจะหมดสัญญาก็ตามมันก็แลดูจะคุ้มค่าการเปรียบเทียบที่เกิดขึ้นในขณะที่เชลซีซื้อฮากิมซีเอ็ก ติโมเวเนอร์ ติอาโก เบนซิดเวล มารังชาวคิดราคารวมกันแล้วแต่หลัก2 ล้านล้านปอนด์เช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ซื้อนาธานอาเก้คนเดียวก็41 ล้านปอนด์ไปแล้ว การที่ลิเวอร์พูลไม่ยอมจ่ายแค่30 ล้านเพื่อคว้าตัวติอาโก อาคันโทราก็ถือเป็นการขี้เหนียวของแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปหรือไม่ หลังจากบริหารทีมมา10 ปีในที่สุดมันก็เริ่มมีคนตั้งคำถามถึงการบริหารของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่และทีมงาน ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ประหลาดสุดๆเจ้าของทีมฟุตบอลทุกทีมมีแนวทางการทำงานเป็นของตัวเองเชลซีมีสไตล์ของตัวเองแมนเชสเตอร์ซิตี้มีของตัวเองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลก็เช่นเดียวกัน มันเป็นการทำงานที่อิงจุดยืนที่ว่ากันว่าวางไว้ในระยะยาวและก็ไม่มีแนวทางไหนทั้งนั้นที่ผิด แฟร์เวย์เลือกที่จะบริหารลิเวอร์พูลด้วยการใช้จ่ายเงินอย่างมีสมเหตุสมผลทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไปราคานักเตะต้องไม่เวอร์เกินและมองว่าคุ้มค่าในระยะยาวถึงแม้ว่าจริงๆแล้วทุกคนก็รู้ว่าแฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปมีเงินเยอะมากมายขนาดไหนสามารถจ่ายได้อย่างสุรุ่ยสุร่ายก็ตาม การบริหารของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่นั้นไม่ได้เลวร้ายแน่ๆนะครับเขาไม่ได้เป็นเหมือนเวนกี้กรุ๊ปของแบล็กเบิร์นไม่ใช่ปีเตอร์ลิมที่บาเลนเซียและไม่ใช่ไมค์แอชลีย์ที่นิวคาสเซิล เจ้าสัวทั้งหมดที่ไล่มานี้คือสิ่งที่ทุกคนเห็นอย่างชัดเจนว่าคือตัวปัญหาแม้กระทั่งสแตนโคเอนเก้ของอาร์เซนอลก็ยังโดนเล่นงานอยู่เนืองๆไม่ต่างอะไรกับตระกูลเกลเซอร์ตั้งแต่รุ่นพ่อยันรุ่นลูก บรรยากาศที่ลิเวอร์พูลมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ความสัมพันธ์ของแฟร์เวย์และเจอร์เก้นคล็อปดำเนินไปอย่างยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดที่ดูแลตลาดซื้อขาย พวกเขาไม่ได้ทำแค่กว้านซื้อแข้งยอดเยี่ยมเข้ามาสู่สโมสร แต่ยังขายหลายๆคนออกไปแบบทำกำไรกระฉูด ความสำเร็จของลิเวอร์พูลยังหลั่งไหลเข้ามาไม่ห่างหาย และเราต้องไม่ลืมเช่นเดียวกันนะครับว่าการทำการบ้านอย่างหนักของเฟเวสปอร์ตกรุ๊ปและทีมงาน คือกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเขาได้ตัวมหาบุรุษอย่างเจอร์เก้นคล็อปมาครอบครอง ในช่วง 3-4 ปีหลังสุดลิเวอร์พูลติดท็อปชาร์ตทีมทำกำไรได้ในลำดับต้นๆ ในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน โดยที่ยังรักษาแข้งตัวหลักเอาไว้กับทีมได้เกือบครบ ยกเว้นก็คือการจำใจขายฟิลิเป้ คูตินโญ่แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไปเอาอาลิซงเบเกอร์และเวอร์จิล ฟานไดส์เข้ามาทดแทน ทั้งหมดนี้นี่คือวิธีการบริหารงานของ Fairway Sport Group คือสิ่งที่ทำให้เจอร์เก้นคล็อปแฮปปี้คือสิ่งที่สร้างความสำเร็จและนำพาความสุขมาให้กับแฟนบอล The Kop ทุกคน ฉะนั้นกับแค่ดีล 30 ล้านของติเอโกเอาเข้าจริงๆแล้ว มันก็ไม่ใช่ปัญหาของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน เพราะพวกเขามีอำนาจที่จะจ่ายได้ แต่ด้วยจุดยืนการทำงานของพวกเขาและสถานการณ์ของโควิด -19 มันก็ทำให้พวกเขาเลือกรอดูสถานการณ์ไปก่อน เจอร์เก้นคล็อปเองนั้นก็รู้ว่ากองกลางในทีมมีล้นมากอยู่แล้ว ไล่ตั้งแต่แฮนเดอร์สัน มิลเนอร์ ไวเนดุม ฟามิโย นาบีเกตา เคอร์ติสโจน และอเล็กออกเล็กเชมเลน และเจอร์เก้นคล็อปก็ยืนยันมาตลอดว่าเขาไม่ชอบที่จะมีตัวเลือกในระดับที่มากจนเกินไป แนวคิดของลิเวอร์พูลก็คือพวกเขายังมีรายจ่ายรออยู่อีกเยอะ วิกฤตของโลกยังไม่จบเท่านี้ เพราะพวกเขายังจะต้องลงเตะในฤดูกาลใหม่โดยปราศจากคนดูเหมือนเดิม ซึ่งนั่นแปลว่ารายได้ที่หายไปในทุกๆสัปดาห์ หนทางที่วางไว้ก็คือ พวกเขาจะต้องปล่อยแข้งคนใดคนหนึ่งออกไปเสียก่อน โดยเฉพาะในรายของไวเนดุมที่ยังไม่ยอมต่อสัญญา และมีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนา และบางทีหนทางเดียวที่หงส์แดงจะได้ตัวเตโอโก้ก็คือต้องปล่อยดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ มันอาจไม่ใช่แนวทางที่ทุกคนจะชอบนัก แต่หากเรามองกันแบบแฟร์ๆสิ่งที่แฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปแสดงให้เห็นมาตลอด 10 ปี ก็คือ พวกเขาคือกลุ่มทุนที่ลงทุนทุกอย่างด้วยความชันฉลาด และได้สร้างสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของทีมกับเทรนเนอร์ที่เหนียวแน่นขึ้นมาในแบบที่หลาย ๆ ทีมในโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่อิจฉา หลาย ๆ ทีมอยากมีเจ้าของทีมที่บริหารได้อย่างลิเวอร์พูลอยากซื้อนักเตะได้ตามเป้าหมายแบบที่พวกเขาทำได้ อยากขายแล้วได้กำไรดี แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นว่าเราต้องมาถกเถียงตัวเลขค่าตัว 30 ล้านปอนด์กับนักเตะอายุ 29 ปีที่เหลือสัญญาแค่ 1 ปี หากมองในแง่ของการบริหารธุรกิจ มันก็ไม่เห็นจะผิดอะไรที่แฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปจะมองว่านี่คือดีลที่ไม่คุ้มค่า และสำคัญที่สุดก็คือแฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ควรจะเอาแนวทางการบริหารของตนเองไปเปรียบเทียบกับแนวทางที่แตกต่างของทีมอื่น เพราะมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแนวทางที่แฟร์เวย์สปอร์ตกรุ๊ปกำลังทำอยู่กับลิเวอร์พูลในทุกๆวันนี้ก็คือหนึ่งในแนวทางที่พิสูจน์แล้วว่าคือหนึ่งในเหตุผลที่ถูกต้องสมเหตุสมผลที่สุดสำหรับโลกฟุตบอลนะครับ อีเมลเฮสกีรู้สึกกังวลใจที่หงส์แดงไม่เสริมทัพสู้ศึกฤดูกาลใหม่เหมือนคู่แข่ง อีเมลเฮสกีนะครับอดีตกองหน้าร่างยักษ์ของลิเวอร์พูลรู้สึกกังวลใจกับทีมเก่าของหงส์แดงของเขาไม่มีการเสริมทัพสำหรับสู้ศึกฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึง ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่รอคอยมานานกว่า 30 ปี กลับเสริมทัพแค่การเซ็นสัญญากับคอสตัส ซามิกราสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซเพียงแค่รายเดียว ขณะที่มีการปล่อยตัวเดยัน ลอฟเรนออกไปจากทีมไปแล้วด้วย งานนี้เลยทำให้เฮสกีเริ่มกังวลเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของทีม เมื่อคุณดูทีมอื่นๆซื้อนักเตะคุณย่อมรู้สึกกังวลบ้างเลยครับเฮสกีกล่าวกับทอปสปอร์ตเมื่อคุณลองมองไปที่แฟนบอลลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อปพวกเขาเชื่อในตัวเจอร์เก้นคล็อปมากและเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่อีกครั้งนะครับที่ผมต้องบอกว่าผมคิดว่าลิเวอร์พูลยังต้องการนักเตะมาเสริมทัพอีก 2-3 คน เมื่อคุณเสียนักเตะตัวหลักอย่างจอร์แดน เฮนเดอร์สัน เวอร์จิล ฟานไดค์โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ซาดิโอ มาเน่และโรเบโต เฟอร์มิโนอย่างเฟอร์มิโนเองถ้าคุณเสียเขาไปแล้ว คุณจะแทนที่เขายังไง ผมคิดว่าพวกเขาลิเวอร์พูลมีคนที่ทดแทนได้แล้วนะตอนนี้นะ มันยากที่จะใช้เกมคอมมูนิตี้ชิลด์ตัดสินโดยเฉพาะปรีซีซั่นในแบบที่พวกเขาผ่านกันมาฤดูกาลจบลงและพวกเขายังไม่ได้พักเท่าไหร่นักพวกเขาต้องกลับมาแข่งขันกันต่อ คุณดูไปที่ลิเวอร์พูลและสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปดึงจากลูกทีมของเขานะครับ และคุณจะวางพวกเขาไว้เป็นคู่แข่งร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เสมอดังนั้นมันน่าสนใจที่จะได้เห็นพวกเขาลงสนามในนัดแรกอันที่จริงคุณก็ยังมีเชลซีที่ไล่บี้มาติดๆอีกนะฮะพวกเขาซื้อนักเตะเด่นๆหลายคนมาเสริมทัพเลยด้วย นี่ก็คือความคิดเห็นของอีเมลเฮสกีนะครับก็เป็นห่วงลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งในตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใครเพิ่มเติมนอกจากคอสตาสซิมิกาสเพียงแค่คนเดียวนะฮะส่วนตีโก้กันตรานี่ก็เริ่มจะ มีข่าวกลิ่นออกมาไม่ค่อยดีแล้วนะฮะว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 4 กันยายนนะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.